คนนะ คือรถเก๋งจอดกระทันหันนะครับ อุ้ย ครับสวัสดีครับสวัสดีครับแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับหลังจาก ไปต่อใบขับขี่นะวันก่อนๆนะท่านนะ วันนี้สวัสดีกันวันหยุดนะท่านสวัสดีกันวันหยุดแล้วก็สวัสดีทุกท่านนะครับ โอ้แท็กซี่เขียวเหลืองหน้าขาดหมดเลยเมื่อกี้นี้ยก ชนอะไรไม่รู้นะครับ <laughs> สวัสดีวันฝนตกนะครับก็สวัสดีทุกท่านท่านที่เข้ามารับชม อ่าแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับไม่ว่าจะเป็นท่านเก่าๆหรือว่าท่านใหม่นะครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะ พาท่านท่านนะครับ ไปไปร้านยางแล้วกันนะท่าน พอดีว่า ท่านฟังนะผมคุยกับท่านเนี่ย เสียงที่มันดังข้างหลังนะมัน มันคือยางนะครับ <coughs> ดังแบบนี้ฟังไม่รู้เรื่องเลย นะครับฟังไม่รู้เรื่องเลยคือ คือไม่รู้ว่ายางมันบวมฝั่งไหนหรือว่าอะไรยังไงนะครับผมจะอ่าผมจะไปร้านยางร้านยางก็หาไม่ยากหรอกครับแต่หายากที่ว่าร้านถูกๆกันแหละครับ <laughs> นะครับ เอ่อ ผมจะไปร้านยางไปให้เขาดูว่ารถเนี่ย มันหอนที่เป็นลูกปืนหรือว่ามันเป็นที่ยางอาการนี้นะครับ เนี่ยที่ผมคุยกับท่านเนี่ยเป็นมาได้สามวันแล้วนะท่านนะ ถ้าวิ่งเร็วมันก็หอนแรงเหมือนลูกปืนเลยลูกปืนล้อเลยท่าน ถ้าเป็นที่ยางเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เนี่ยปกติมันไม่เคยเป็น วันนี้มันดังแรงมาก นะท่านฟังดู ผู้โดยสารนั่งก็หนวกหูขนาดเรานั่งยังหนวกหูเลยนะครับ เสียตังค์อีกแล้วนะครับเสียตังค์อีกแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นยางนะ ผมจะผมจะใส่ยางเปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับ <laughs> แต่ถ้าเป็นคู่ ก็ใส่เปลี่ยนไปเป็นคู่ไปเลยนะครับแต่ถ้าเป็นคี่ก็เอาล้อเดียวดีหน่อยนะครับแต่ว่าร้านยางอ่ะ ส่วนมากนะครับยางเปอร์เซ็นต์เส้นเดียวเนี่ยมันจะ มันจะน้อยนะครับ แล้วน้อยมันก็แพงด้วยนะครับเพราะว่าเขาแยกขายนะครับมันเป็นอย่างนั้นนะครับร้านยางนะครับแต่เราก็ต้องยอมนะครับ อันนี้ฝนตกทั้งวันนะครับแล้วก็เป็นเป็นวันหยุดวันหยุดยาวด้วยนะครับ อ่าทางไหนฝนตกบ้างท่านนะครับท่านที่ต่างจังหวัดนะครับผมเขาบอกว่า พายุเข้านะครับ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละนะครับพายุเข้านะครับ ผมก็เข้าบ้านแล้วแหละนะครับได้กับข้าวกับข้าวด้วยนะครับกับข้าวตรงไหนถูกเนี่ยถ้าสมมติกับข้าวตรงไหนถูกสมมติสามัคคีอย่างเงี้ย ผมจะซื้อไปใส่ตู้เย็นไว้เลยนะครับเพราะว่าที่อื่นเนี่ยมันแพงนะครับกับข้าวทุกวันเนี่ย ผักในกำละสิบบาทแต่ก่อนนี่สามกำสิบสองกำสิบก็ว่ากันไปทุกวันนี่กำละสิบแล้วนะครับ ที่ผมคุยกับท่านเนี่ย ฝนก็ตกนะ แต่อยู่นครถนนนครอินทร์แล้วท่านแต่ว่าร้านยางอ่ะ ผมเคยเห็นอยู่ที่พระรามห้าว่าแต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะเปิดหรือเปล่าเพราะว่าวันนี้มัน มันเป็นวันหยุดอ่ะเนี่ยออกมานี่ได้ยินชัดเลยจากถนนนะสัมผัสถนนเนี่ย ท่านว่าเสียงยางหรือเสียงลูกปืน วิ่งรถเมื่อเช้าได้เงิน พันหนึ่งร้อยบาทนะครับพันหนึ่งร้อยบาทออกมาตีสี่นะผมถือว่าผมหาเงิน วันนี้โอเคอยู่นะเพราะว่า ก็ได้ไปแวะ เข้าไปอู่เฮียนบด้วยนะครับเข้าไปทำอะไรนะครับ ไฟเลี้ยวไม่ทำงานนะครับ เหมือนมัน มันขาดนี่แหละแต่ที่จริงหลอดไม่ขาดหรอกระบบ ไฟมันช็อตกันนะครับ ตั้งแต่ไฟ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ผมมันขาดมันก็รวนมาเลยนะครับ ก็เลยไปให้เถ้าแก่เขาทำให้เถ้าแก่ก็ไม่เอาสักบาทนะครับ พอไม่เอาสักบาทพวกก็ ก็ได้เอาเงินตัวนี้แหละครับจะมาเปลี่ยนยางนะครับ นี่แหละครับผมบอกว่า รถเนี่ยเราขับทุกวันนะครับ เราหาได้นะค่างวดนะค่างวดค่าใช้จ่ายค่าบ้านเนี่ยหาได้ แต่ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งที่ผมเคยพูด ท่านต้องไปต่อภาษีพรบมิเตอร์หรือว่ารถท่านต้องเสียอย่างเงี้ยรถท่านต้องซ่อมอย่างเงี้ย อ่าท่านต้องมีเงินสำรองนะครับไม่ใช่ว่าโอ้ยเดือนนี้ผมก็ได้แล้วค่างวดเดือนนี้ผมได้แล้วค่างวดแต่พอแต่เราไม่มีเกียรติสำรองมันก็อย่างนี้แหละครับแต่ผมที่ผมเคยพูดว่าเถ้าแก่ก็โอเคหน่อยคือ เขาให้เราผ่อนได้พวกประกันพวกซ่อมเป็นหมื่นเนี่ยเขาให้เราเขาให้ผ่อนได้นะครับเถ้าแก่อย่างเงี้ยเฉพาะเครดิตลูกน้องนะท่านนะถ้าอู่ท่านก็แล้วแต่อู่ท่านนะว่าตรงไหนแต่ที่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าดีๆให้เอาดีๆ เราก็มีเงิน ของเรานั่นแหละดีที่สุดนะครับเงินเก็บของเรานั่นแหละดีที่สุดไม่ต้องไปผ่อนไม่ต้องไปอะไรไม่ต้องไปเครียดนะครับ แต่ทำไม่ได้หรอกบางทีอย่างที่ไทยนี่ไม่มีเหมือนกันนะครับก็งวดจนงวดหัวจนฝาเหมือนกันแต่ถ้าสิ้นเดือนมาก็ยิ่งหนักเลย นะอย่าค่าบ้านค่า <laughs> จิปาถะนะครับ <coughs> ผมคุยกับท่านเนี่ย ผมก็จะพาท่านไปร้านยางนั่นแหละว่าร้านยางก็จะอยู่แถวพระรามห้าเนี่ยท่านพระรามห้าร้านยางเยอะนะนะครับ ร้านยางเยอะเนี่ยถ้าเราไม่เปลี่ยนก็ไม่ได้นะท่านมันก็ดังอย่างเงี้ย รำคาญเราทำให้เรารำคาญนะครับ อาศัยว่าวิ่งรถนะครับผมก็ เอาแอปมาช่วยนะครับไลน์แมนมาช่วยนะครับก็หลายท่านนะครับที่ได้โทรมาสอบถามผมนะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับสอบถามเรื่องเรื่องรถโอ้เยอะมากนะเรื่องรถเนี่ย ผมถามตรงๆกับท่านผมนี่เป็นราศีเหมือนเป็นเถ้าแก่ขนาดนั้นเลยเลยท่าน <laughs> ไม่ใช่เถ้าแก่นะท่านนะ รถที่ผมดาวมาเนี่ยหลายท่านอาจจะเคยได้ดูคลิปผมว่าผมดาวมาถูกใช่ไหมผมดาวดาวมาช่วงนั้นนะมันดาวไม่ไม่แพงนะครับโควิดนะที่จริงนะไม่ต้องดาวสักบาทก็ได้ช่วงโควิดแรกๆนะท่านคิดดูให้ขับเฉยๆเขาก็ยังไม่เอากับจอดทิ้งกันไปให้ไปเติมแก๊สขับ ก็ไม่มีคนขับ แต่ผมก็เอาวิกฤตตรงนั้นมาเป็นโอกาสที่ผมว่าผมได้ดาวรถถูกนะครับเอ้า กะว่าจะจอดซื้อน้ำกันสักหน่อยนะครับน้ำกันนะครับ ผมก็เลยได้ตรงนั้นก็แสดงว่าสมาชิกเข้ามาดูคลิปของผมเนี่ยก็ไปเจอคลิป ช่วงปีกายมั้งเพราะว่ารถคันนี้มันหนึ่งปีพอดีนะครับครบรอบหนึ่งปีพอดีนะครับก็ตอนนี้เถ้าแก่เขาไม่ทำแล้วนะท่านนะ แต่ถ้าให้ผมแนะนำ การไปทำรถการซ่อมรถที่ไหนเว้ยเออ เอ้ยการ การที่จะซื้อแท็กซี่อยากได้แท็กซี่ ซื้อที่ไหนอยากได้ยังไงเนี่ยผมแนะนำให้ได้นะครับ ถ้าถามว่าให้ผมพาไปซื้อหรือว่า อ่าอู่นั้นอู่นี้อุ้ยแนะนำผมหน่อยแท็กซี่ไทยเนี่ยพาผมไปหน่อย ผมก็จริงๆผมก็อยากช่วยนะท่านนะแต่ถ้าเกิดพาไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดมันมีปัญหาแบบว่าโอ้ยแท็กซี่ไทยพามาต้มอีกแล้วรถเนี่ยเพิ่งซื้อมาได้เดือนหนึ่งพังแล้ว ผมกลัวอย่างนี้นะท่านผมก็เลย เพื่อความสบายใจนะครับผมผมเคยก็แค่อยากจะแนะนำนะครับ ว่าอู่นั้นอู่นี้แต่ถ้าให้ผมพาไป ไปซื้อไปค้ำให้เนี่ยอ่าผมผมไม่ทำนะท่านนะ อ่าเอาความรู้สึกเลยแหละว่า ทำคลิปมาอยากให้ท่านมี อ่าซื้อรถตรงนั้นตรงนี้ผมแนะนำได้นะครับ จะถูกจะดีหรือว่าได้รถดีรถไม่ดีนะมันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าท่าน เป็นคนเลือกเองนะครับแต่แนะนำว่าอู่ตรงนี้ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะแนะนำได้นะครับ ผมมาถึงแล้วนะท่านนะ ร้านปะยางแถวพระรามห้าไม่รู้เขาเปิดหรือเปล่านะครับ อยู่ติดกับแมคโครนะท่าน แมคโครนครอินทร์นะครับแมคโครนครอินทร์มามาดูกันที่มันหอนเนี่ยมันคืออะไรนะครับ ป้ายป้ายแดงถอดยางแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจอดนี่ก่อนนะครับป้ายแดงเปลี่ยนยางแล้วครับ <laughs> พี่ นี่ยางอะไรวะครับ โอ้ไฟแดงเปลี่ยนยางหน้าเลยเหรอครับเหยียบน้ำบ่
ฮะ
สองศูนย์ห้าห้าสิบหก
เอาเซ็น
ฮะ
เอาจักเซ็น
เส้นเดียวครับ โอ้ยว่าว่าอยู่ไฟแดงขึ้น ขึ้นได้เห็นไว้ไว้เถอะครับเหยียบ บ่
ฮะ
นะครับ เส้นเท่าไหร่เอ่ย
อันนี้กับอันนี้เป็นแฟนกันนี่เซ็นละห้าร้อยสองเซ็นเก้าร้อย
เออ
มูนี่เซ็นละสี่ร้อย
ใช้สี่ร้อยเนี่ย
นี่กับแม่นนี่กับแม่น
เสียมันซ่ากันโอ้
นี่กับแม่น
นี่งานใช้ห้าร้อย
นี่อยู่มือเจ้า
มันมันมันดีกว่าบ่
เออมันเอามาแพงเงิน
<laughs> ฮะ
คืออย่างมูนี่ก็ได้เอามูนี่ขายเป็นครู
เออ ผมจะเอาเส้นเดียว
เสร็จแล้วมูนี่ล่ะใส่ไปแลนนี่เลย
เออ
ใส่จุกไม่ให้พร้อม
ใช่ล่ะเส้นเดียวซ้ำได้ล่ะ
นี่ก็ได้อ่ะ
นี่บ่ เออเอาเอาเส้นเดียวนี่ล่ะหาเงินบ่ได้
เออหาเลยเดี๋ยวใส่จุกไหมเดี๋ยวเซ็นได้ข่อยไปถอดให้
เดี๋ยวจำบ่ได้ <laughs> เส้น เส้นเส้นทางไหนไหนเว้ย สี่สี่ร้อยบ่ สี่ร้อยบ่
เจเอาสี่ร้อยบ่สี่ร้อยก็มีแต่ว่าเส้นเจ้าว่าสิเอาหันห้าร้อย
บ่เออเอาห้าร้อยก็ได้ ดอกดอกยางดอกยางมันซ้ำนี่บ่ ดอกยางมันซ้ำนี่บ่
เส้นนี้บ่
ดอกบ่ดอกยางมันซ้ำนี่บ่ที่เสีย
เออก็ซ้ำๆนี่แหละ
แต่ว่าฟังพูดล่ะสิเปลี่ยน ว่า เนี่ย
ย่างแตกอ่ะ
ผมว่าผมไปรูปเมืองอะนะว่ามันข้างในมันข้างในมันมีดอกยางมันมันเป็นคลื่นนะ
ได้
เมืองไงนะ เดี๋ยวผมดับเครื่องก่อน
เออ ยางมันเสียแล้ว
โอ้เจ้าคือเก่งเนี่ยเป็นผู้หญิง แข็งแรงเนี่ยเนี่ย
มัน อาเทียละขั้นมันสา ออกไปสี่เจ้าก็ได้ไปไว้เนาะ
แม่นอยู่บอกข่อยว่าเจ้าเก่งไหมแข็งแรงว่ะ
โอ้ยหากินน้ำดูใส่แล้วมัน
แม่นี่ดอกเอ้ย
กินจ้ะ มันตั้งใจหน่อย ไปนะ
สิละสิบ่ได้บ่ ฮะ
โอ้ยถึงแล้วเดี๋ยวดูไม่ให้ดอก
บ่ บ่ทันได้แล่นบ่ทันได้แล่นรถได้เงินจักบาทอยู่
เออเดี๋ยวก็ได้ไปเสกข้าขาใส่แล้ว
ฮะ
ไปเสกข้าขาใส่ยางแล้วเดี๋ยวก็ได้
ฮะ
เสกข้าขาใส่ยางแล้วเดี๋ยวใส่ยางแล้วก็ได้ผู้โดยสาร
บ่ได้ ห่วยวะ โอ้ยอย่าว่าเถอะ ผู้ผู้โดยสารเมื่อบ้านเบิดเหรอ
ผู้อยู่แบบนี้
สี่ร้อยห้าสิบเนาะเอ้ยเนาะห้าสิบบาท
ห้าร้อยแล้ว
ห้าสิบบาทไปกินกาแฟ
ตัดที่ร้อยห้าสิบเดี๋ยวสิหยิบเศษอื่นให้
อุ้ยอย่าว่าตัวเว้ยยี่ห้อหยังล่ะเอ้ยบ่ทันได้เบิ่งอยู่
เฮ้ย ยี่ห้อยังเอาเลยแต่มัน
ห่วยอย่าว่าว่าแต่มันดีเนาะ
ดีมันใส่ได้ เออแล้วมาบวม
เออเอา เบิดเงินอีกแล้วรถบ่ทันได้แล่นอยู่นี่ เบิ่งเบิ่ง
หายากพอ แต่ว่าเออถ้าตัวก็ถือว่าทำบุญไปอยู่ดอกว่า
อันนี้นายางเฮามันสิแตกต่างกันบ่ครับกับพวกแก้มที่เฮาใส่ยางตัวเก่านี่
อ๋อเบอร์เดียวกันสเปคเดียวกัน
มันก็ใส่กันเลยเห็นบ่
เออเบอร์เดียวกันสิใส่ให้เนี่ย
บ่ มาเที่ยวหน้าผมสิเปลี่ยนแม็กมาเลยเด้อบาดนะ
สองศูนย์ห้าห้าห้าสี่หก
เออบาดนี้ใส่สิบเจ็ดเลยบาดนะ
น้องเทียกับ บ่มีเลยช่วงนี้เลยมาหลายเป็นช่วงอยู่
อืม
น้องเทียก็ขายดีขายหมดทุกเส้น คือพ่อใหญ่มึงหันนี่
พ่อใหญ่พ่อใหญ่น่ะเราเสียจักร้อยแล้วเนี่ย
สามร้อย
สามร้อย
มันกินมันกินขาน้อยนึง
โอ้ยมันกินข้างนี่เดี๋ยวก็ไปอีกแล้วเนี่ย ตามคือว่า
มันก็ดีกว่ายางเล่าลอยเท่า
ครับ แม่นบ่
ของเรามันเส้นลวดพ่อ
โอ้ย เราเอาจนเกลี้ยงเลยตัวเนี่ย
เออเราเคยมาเอาเนี่ยตัวเด้อ
ครับผม โอ้ยรถรถอายเรางามเว้ยเหยียบน้ำแล้วนี่เห็นบ่เนี่ย เดี๋ยวแปดมือไปเลย
อันนี้ฟ้าไฟฟ้าเจ้าแบบ
ของผมของผม ยี่ห้อยังเหรอคือผมมีซื้อ Oppo วะนั่น <laughs> มันโล
ไปดวงจันทร์มากไหม
ไปดวงจันทร์มาแล้ววะว้ายอพอลโลตัวนี่นึกว่า Oppo เอาอพอลโล
นี่ส่งเลย
สาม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 สองเด้อ สามสิบก็ได้ แม่น ต้องเจ้ามันยางกรอบสิบเจ็ดเป็นบ่เนี่ยกรอบสิบเจ็ดเลยเนี่ย ฮะโอ้สิบหก สิบหกคือกันตัวนี้เนาะเบอร์เดียวกันตัวนี้ มึงมึงรอเรา
งามแล้วคนออกไป
ไม่โอ้ยก็งามแล้วครับเหยียบน้ำบ่งามเลย ได้ยักลอยแล้วรถมันเนี่ย ได้ยักลอยแล้ว
ผมเพิ่งออกมาเลย
อ๋อ
ผมออกเที่ยง
เป็นหนักนะ
อะ
เพราะว่าเที่ยงขึ้น
บ้านที่แถวนี่บอกครับ
ครับแค่นี้
อ๋อ เออมันก็เบอร์เดียวกันกับยางรถเรานี่หว่า สองศูนย์ห้าผมนึกว่าของสิบเจ็ดมึงล้อมันใหญ่ไหม ไม่ใช่รั่วอีกหรอบ่อยล้อนี่เนี่ย คือต่ำๆ อ๋อของป๋าเปลี่ยนเส้นนี้เหรออ๋อ
เลี่ยนแล้ว
<laughs> ขอดูหน่อยป๋า
วิ่งจนเลี่ยนแล้วเลย
โอ้ยว่ามันยางรถบด ของแท้เลยนะป๋าเนี่ย มันไม่มันไม่ดังเหรอป๋า
มันไม่ดังอะแต่มันร่อน
อ๋อมันร่อนเนาะมันสายบึ๊บบึ๊บบึ๊บ
สายเลย
โอ้ ยอดเลยผมไม่กล้านะป๋าเนี่ยป๋ากล้าวิ่งได้ไงสุดยอดเลยดอกยางเห็นถึงลวดเลยเนี่ย
โอ้ยเงินหาไม่ได้ไม่ไม่มีเงินเลย
ผม ผมผมนึกว่าของผมหนักพอเห็นของป๋าเนี่ยผมยอมป๋าเลยนะเนี่ย อ้าวเรียบร้อยแล้วครับ ได้อีกได้อีกดอกหน้าฮะพ่อหาเดือนหมดแล้วนี่
โอ้ยสามสี่เดือนห้าเดือนไปโอ้ยแลนผู้เดียวค่อยหมอ
แมน แมน มาสี่ห้าเดือนแล้วเนาะ บ่ายเป็นครูได้ได้บาทครับขับเบียนน่ะ
ล้อหลังมันบ่ปานใดดอก
บาทขับเบียนเบียนเป็นครูได้ได้บาทเนี่ยเพราะว่า
ล้อหลังมันเฒ่าเขาเอาใส่หกสิบตัวมันได้โดน
เอาที
มาบรรลุนเคยใส่หกสิบให้เจ้าหั่นล่ะ
ห่วยคนส่งเขาสิบ่ดาวบ่
โอ้ยว่าแต่มันใหญ่
เขาไปตัวตีมสิบ่ผ่าน
มันใหญ่มันผ่านมันหน่อยมันบ่ผ่าน
แม่นบ่มันมันหน่อยมันโกงกันเนาะรอบมันโกงกันนะ เออดอกซ้อกันอยู่ดอกเนี่ย เรียบร้อยนุ้ยเนี่ย
ของอยากมาจะ
โอ้เจ้าคือฝีมือใช่ปะ แป๊บเดียวนะครับเรียบร้อยหมดไปแล้วห้าร้อยนะครับ เดี๋ยวจะได้ห้าร้อย กี่ชั่วโมงเอาแป๊บเดียว ทักทายน้องก่อน เดี๋ยวพอกันครับ แท็กซี่ไทยเด้อที่ตามเออขอบคุณครับ มาแล้วครับ ออกไปแล้ว <laughs> เราไปไปหลังเขา แต่แต่เราแต่เราเสร็จก่อนเขานะครับ เพราะว่าน้องของเขาเนี่ยน่าจะเป็นปะ ปะสติมนะครับ ปะสติมนะครับ ของผมนี่เปลี่ยนออกไปมันเลย มันเลยไวนะครับ นะ ดังไหมฟังดู ดังไหม ดังไหมท่าน ว่ามันดังเหมือนเก่า ห้าร้อยนะห้าร้อยนะท่านเนี่ย ห้าร้อยบาทนะ ต่อสี่ร้อยห้าสิบก็ไม่ได้ มันยังไม่วิ่งเร็วนี่วิ่ง วิ่งแค่ยี่สิบเองมันยังไม่รู้หรอก เดี๋ยวกลับรถไปแล้วจะซัดสักร้อยหก จะได้ยินไหม <laughs> ขึ้นนี่แหละพระรามห้าเนี่ยมันจะได้ยินไหมใส่สักร้อยหกไปเลย ร้อยหกขีดนะไม่ใช่ร้อยหกสิบ <laughs> เดี๋ยวท่านไม่หาฝนตกตกวิ่งร้อยหกสิบได้ยังไงวะไม่ใช่นะท่าน วิ่งสักร้อยอ่ะมันจะได้ยินเลยเนี่ยผมว่ามันเหมือนมันดังนะเนี่ย โอ้ยคนกินข้าวก็จอดขวางเนาะฮะ นี่อ่ะท่าน นะ คนจะกินก็จะกิน คนจอดก็จอด ว่ากันไป เทพ นะครับหลายพ่อพันแม่ คุยเรื่องรถกับน้องเขาเมื่อกี้นะครับ ออกมาได้แปดวัน ตัวใหม่นะ ออกมาได้แปดวันดาวห้าหมื่นนะครับ ส่งเดือนละสองหมื่น ห้าปีนะครับ ร้านอยู่ไหนที่ผมถามเขาหาไทยราชเขาบอกน้องเขาบอกอยู่แถวแยกมินบุรีเขาบอกนะครับ อ่ะท่านใดสนใจก็ เข้าไปดูไปดูก็ได้นะครับแท็กซี่นะ ที่ผมพูดแหละแนะนำได้นะครับพอดีเลยพอดีเลยได้จังหวะพอดีเลยได้รีวิว บรรยากาศกับน้องเขาด้วยได้สอบถามน้องเขาด้วยนะครับ ผมก็ว่ามันไม่แพงนะเพราะว่า หนึ่งล่ะที่วันส่งแพงเดือนเดือนละสองหมื่นเนี่ย เขารถมันมาเป็นเป็นคันแล้วไงรถมันมาเป็นคันแล้ววิ่งได้เลยนะครับ แล้วก็ส่ง สองหมื่นห้าปี อ่าดาวห้าหมื่นนะครับฟังผมนะ รถเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าไปเปรียบเทียบ กับช่วงเศรษฐกิจหรือว่าก่อนโควิดนะ ดาวห้าหมื่นนี่ท่านไปทำซีเองนี่ส่งยังเดือนละหมื่น หมื่นแปดนะอ่าหมื่นแปดนะท่านนะถือว่ายังแพงนะตอนนั้นนะ เนี่ยผมว่าสองหมื่นมันโอเคนะถ้าเราไม่กินไม่เล่นนะท่านนะไม่กินไม่เล่นยังไงก็เหลือนะครับ สองหมื่นน้องเขาบอกว่าเขาขับคนเดียวนะครับแปดวันเจอตะปูนะครับ <laughs> ก็ น้องบอกน้องเขาเมื่อกี้บอกกดติดตามพี่ด้วยนะบอกผมติดตามพี่ด้วยนะโอเคครับขอบคุณมากนะน้องนะนะครับน่าจะเป็นน้องที่ดอกดูนานะครับ เนี่ยอยู่ว่าแถวแถววัดนั่นเนี่ย ที่รถมันติดเพราะอะไร ติดเข้าวัดสังฆทานท่านวัดสังฆทานอยู่ซ้ายมือผมเนี่ยคนเยอะอยู่แล้ววัดสังฆทาน โอเคครับคลิปนี้ ก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับเปลี่ยนยางพอดีได้จังหวะไปรีวิวรถน้องเขาด้วยแต่ว่าโอ้ย ตาย ชนท้ายรถเก๋งนะครับ คนนะ คือรถเก๋งจอดกระทันหันนะครับ อุ้ย คน นิ่งเลยนะครับ รถ รถเนี่ยชนเมื่อกี้เนี่ยรถเก๋งเนี่ย เขาอยู่ทางหลัก แต่เขาจอด เขาจอดแล้วมอเตอร์ไซค์นะมาตามท้าย ชนเข้าอย่างจังเลยครับ คนนิ่งเลย คอพับเลยเมื่อกี้ ถ่ายไม่ทัน ไม่รู้ติดกล้องหน้าผมกล้องกล้องโอ้ผมใช้กล้องหลังเนาะมองไม่เห็น โอเคครับคลิปนี้ผมก็คง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านเดี๋ยว ฟังเสียงยางก่อนออกทางหลักแล้ว อ้าว ร้อยหกนะท่าน เออ เหมือนมันดังอยู่นะแต่มันดังไม่แรงเท่าเดิม ก็ยังว่าเนาะยางเปอร์เซ็นต์อะไรมากมายเนาะท่านเนาะ นะ อันนี้วิ่งร้อยนะ ห้าร้อยบาท อ่ะมันก็พอได้อยู่นะ อ่ะได้ก็ได้วะ มันก็ไม่เหมือนยางใหม่อ่ะเนาะ ห้าร้อยบาท อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็ คงเอาไว้แค่นี้แล้วท่านเดี๋ยวเข้าบ้านแล้วเดี๋ยวกลับรถอันตรายนะครับว้าวขอบคุณทุกท่านนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยปราศจากโรคภัยทุกท่านนะครับขอกราบสวัสดีครับ <laughs>